จักขุมาโมหมลา กาโคสามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมา
วาจากัมมังปะทาขินังปะทาขินังมโนกัมมังปันทิเตยปะทาขินัง นิกตวานลพันตเตปตังกินเดยภวตุสัพพมังคลังลัง ปะเทวตาสัพพพุทธัง อนัตตาสุทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง ปะเทวตาสัพพธัมมัง สุทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลัง ปะเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัตตาสุทีภวันตุเต
ถ่ายรูปเองเลยเหรอ สิบสองใช่ไหมเรียบร้อยแล้ว ใช่คนจัดการ นะ งานชุบเลยครับช่วงนี้ เด็กนักเรียน ปกติถ้าไม่มี โอ้โห แล้วเดี๋ยวต้องตามท่านท่านส่งไลน์ไหมผมตามให้ครับ ไม่นานนะครับผม ครับ
ไม่ทันแล้ว
สี่ลูก
เดี๋ยวมาแล้วนี่มาแล้วมาแล้ว
ไม่ใช่เรา เป็นห่วงโยมมันแหละ เนี่ยโยมเยอะเกินไป เต็มเลย
โยมเหยียบแบนพระเหยียบบาป
โยมจะบาป
สวัสดีครับลูกโยม เหยียบแบนเหยียบแบนโยมเหยียบแบน
เอา
<laughs>
หน้าตาดีปัญญาดี ทำดีกรรมดีตลอดชีวิต หน้าตาดี ปัญญาดี ทำดีกรรมดีตลอด กล่องมาส่ง หกโมง ยังไม่มีใครรู้นะ ผมลงในนั่นว่ามาส่งตอนหกโมงครึ่งเดี๋ยวแล้วนี่มัน อยู่ความ แล้วพี่กิประกอบได้เลย
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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  สาธุ
เดี๋ยวค่อยมาเอากระเป๋าครับลูก